ค่ะตอนนี้ทุกคนก็คงอยากทราบถึงการทำงานแล้วนะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเครื่องนี้ ทำงานยังไงนะพอดีวันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องๆภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการมาสาธิตการใช้เครื่องให้ดูนะขอเชิญน้องๆวันนี้น้องๆจะทำหน้าที่เป็นบัณฑิตคณะวิศวกรรมศาสตร์นะ การทำงานของเครื่องก็จะเริ่มจากบัณฑิตนะจะเข้าแถวมาจากนั้นบัณฑิตก็จะเริ่มเอางานทีละคนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะขอเชิญน้องๆสาธิต บัณฑิตก็จะดึงใบงานขณะที่ดึงใบงานเครื่องก็จะทำการนับจำนวนไปด้วยนะ จะเห็นว่าเครื่องนี้จะช่วยลดการทำงานของบุคลากรแทนที่บุคลากรจะมาแจกใบพระราชทานใบปริญญาบัตรนะเครื่องก็ทำหน้าที่แทนซึ่งจุดนี้ก็จะลดความเมื่อยล้าของบุคลากรนอกจากนี้จะเห็นว่าจังหวะการให้ใบงานของเครื่องจะเป็นจังหวะที่แน่นอนนะซึ่งต่างกับที่บุคลากรเป็นคนจ่ายใบงาน นะ อ่าโอเคฮะขอบคุณน้องๆมากนะมาถึงจุดนี้ก็คงจะเห็น ความความยอดเยี่ยมของเครื่องรับใบพระราชทานปริญญาอัตโนมัตินี้แล้วนะฮะก็อันนี้เป็นผลงานของภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะฮะก็หวังว่าในปีหน้า ท่านผู้ชมก็คงจะได้กลับมาพบกับงานวิจัยดีๆจากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันสวัสดี
ครับ